แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียรวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติผ่านแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานที่เป็นกลไกของรัฐ และภาคส่วนอื่นๆ และเป็นทิศทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ยุทธศาสตร์ หนึ่ง การสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร สอง การพัฒนาเกษตรสีเขียว สาม การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก วิสัยทัศน์ เกษตรกรเป็นพลังสำคัญในการผลักดันต่อการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม พันธกิจ การขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมสู่ความมั่นคงและพอเพียงของเกษตรกรไทย หนึ่ง พัฒนาความสามารถสู่ความมั่นคงและพอเพียงของเกษตรกรไทย สู่การสร้างความมั่นคงทางอาหาร สอง เกษตรชาญฉลาดขับเคลื่อนสภาพแวดล้อมสีเขียว สาม ส่งเสริมการทำการเกษตรเพื่อรองรับข้อกำหนดทางการค้าด้านสิ่งแวดล้อม สี่ ยกระดับสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ มาตรฐานมีความปลอดภัย ห้า การยกระดับรายได้ต่อหัวของเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดี ค่านิยม สามห่วงสองเงื่อนไข ค่านิยมเกษตรทฤษฎีใหม่ สามห่วงได้แก่ความพอประมาณความมีเหตุผลการมีภูมิคุ้มกัน สองเงื่อนไขได้แก่ความรู้และคุณธรรม เกษตรทฤษฎีใหม่คือแนวทางหรือหลักการในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตร ในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด สู่กรอบแนวความคิดในการขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรรมของแผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คือ หนึ่ง หลัก สอง ฐาน สาม ทิศ สิบเอ็ด ทาง สามสิบสอง วิถี